คุณเคยไหมคะ อยากทำเสียงพากย์ เอ ไอ แต่เสียงที่เจนได้มันไม่เหมือนเดิม วันนี้เราจะพาทุกคนมาแก้ปัญหานี้กันค่ะ ด้วย Minimax Audio เครื่องมือโคลนเสียงและพิมพ์ข้อความออกมาเป็นเสียงได้ง่ายๆ โดยตอนนี้มีให้ทดลองใช้ฟรีด้วยนะ จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะ ให้เราคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ มันจะพาเราไปยังเว็บไซต์ Minimax Audio ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วที่มุมขวาบนจะมีคำว่า Sign in ให้ทำการคลิกและสมัครใช้บริการด้วยบัญชี Google หรือ Gmail ของเรา รอสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อมาที่หน้าเว็บของมันแล้ว ที่มุมซ้ายเราจะเจอคำว่า Voice Clone ให้ทำการคลิกเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นเราจะเจอ สอง ตัวเลือกนะคะ คือ Add or Drag File หรืออัปโหลดหรือลากไฟล์เสียงของเรามาหย่องตรงนี้ค่ะ กับอีกอันจะเป็นฟังก์ชันให้เราบันทึกเสียงสดๆ เป็นเวลา สิบถึงหกสิบ วินาที ซึ่งทางนี้มีเสียงอัดไว้อยู่แล้ว ก็จะทำการอัปโหลดในช่องแรกนะคะ จากนั้นลงมาข้างล่างจะมีคำว่า remove background noise หรือลบเสียงรบกวนค่ะ หากไฟล์เสียงที่เราอัดไว้คุณภาพแย่ มีเสียงรบกวนเยอะก็จะทำการคลิกตรงนี้ไว้ค่ะ เมื่อเตรียมการเสร็จแล้ว ตรง text to preview ให้เลือกว่าไทย หรือภาษาไทยนั่นเองค่ะ จะอยู่กลางๆนะคะ ลองเลื่อนหาดู แล้วเราก็พิมพ์หรือปรับแต่งคำที่ต้องการให้มันทดลองสร้างได้เลยค่ะ จากนั้นกด generate มันจะใช้เวลาสักพักในการเจนเสียงเราจากเสียงที่เทรน เดี๋ยวเรามาลองฟังกันก่อนนะคะว่าเสียงก่อนเทรนเป็นยังไง และหลังเทรนเป็นยังไง สวัสดีค่ะ วันนี้เพจ Gasia เอ ไอ จะพาทุกคนมาหัดใช้ Google เอ ไอ Studio สำเมื่อเสร็จแล้ว มันก็จะมีแทร็กเสียงมาให้เรากดฟัง ลองกดฟังกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีอย่างยิ่งที่ได้ช่วยคุณกับบริการเสียงของเรา
อาจจะไม่เหมือนเป๊ะ ซึ่งเราลองเพิ่มความยาวเสียงได้ จากที่ลองประมาณ เจ็ด นาทีคือเหมือนใช้ได้เลย หากพอใจแล้วก็กด Confirm ได้เลยค่ะ จากนั้นตั้งชื่อไว้กันลืมแล้วกด Save ไว้
สวัสดีค่ะ ยินดีอย่างยิ่งที่ได้ช่วยคุณกับบริการเสียงของเรา สวัสดีค่ะ
พอจะใช้งานก็แค่กด Use ค่ะ หรือหากเรากดออกแล้วเข้ามาใหม่ มันจะอยู่ใน Voice Library ค่ะ กด Use ในสิ่งที่เทรน แล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือที่ต้องการเลยค่ะ แถมยังปรับความเร็วได้ด้วยนะ โดยมันจะใช้เครดิต หนึ่ง เครดิตต่อคำ และมีเครดิตฟรีให้เราใช้ หนึ่งหมื่น เครดิต หมายความว่าเราจะ gen เสียงฟรีได้ หนึ่งหมื่น คำนั่นเอง เมื่อพร้อมแล้วก็กด generate ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างกับคลิปสอนโคลนเสียงง่ายๆ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ